หมาน้อยงี่เง่ากับแมวป่าจอมทรนงตอนที่สี่สิบเจ็ดตัวข้ามักรู้สึกผิดปกติเล็กน้อย ชูหวันหนิงได้รับบาดเจ็บอีกสามคนเขาหมดสิ้นเรี่ยวแรง หลังจากวิ่งมาถึงทางเดินด้านนอกคลังเทพศาสตรา ชูหวันหนิงจึงให้พวกเขาหยุดพักเล็กน้อยชั่วขณะหนึ่งไม่มีผู้ใดพูดอะไรบ้างยืนบ้างนั่ง ตรวจดูบาดแผลบนร่างกายตนเองและคนอื่นๆพลางพักเอาแรง มีเพียงเซี่ยเหมิงเขาเอาแต่ก้มหน้านิ่งไม่รู้กำลังคิดอะไรอยู่โมหรานเรียกเซี่ยเหมิงเซี่ยเหมิงไม่สนใจผู้ใดเขาเดินไปเบื้องหน้าชูหวันหนิงอย่างแข็งทื่อเงยหน้าขึ้นเอ่ยปากด้วยเสียงแหบพร่าว่าอาจารย์ชูหวันหนิงมองเขาอยากยื่นมือไปลูบเส้นผมยุ่งเหยิงของเขาทว่าสุดท้ายยังคงยั้งไว้ เทพศาสตราที่ข้าเลือกก่อนหน้าเป็นของปลอมหรือชูหวันหนิงไม่พูดอะไรขอบตาเซี่ยเหมิงแดงก่ำในดวงตาที่แยกขาวดำชัดเจนมีริ้วเส้นเลือดกระจายทั่วราวกับใยแมงมุมหากไม่ใช่เพราะความดึงดันและความเย่อหยิ่งที่ประคองเอาไว้เกรงว่าคงหลั่งน้ำตาลงมาทันทีข้าไม่ได้อาวุธในสระอีกแล้วใช่หรือไม่สุดท้ายชูวันหนิงก็หลับตาลงค่อยๆถอนหายใจเบาๆ ทางเดินเงียบสงัดได้เพียงเสียงเย็นเยียบของชูหวันหนิงบอกว่าเด็กโง่คำว่าเด็กโง่ที่เจือความทอดถอนใจและจนปัญญาทำให้สติเส้นสุดท้ายของเซี่ยเหมิงขาดผึงเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปพุ่งเข้าไปในอ้อมอกชูหวันหนิงกอดเอวชูหวันหนิงไว้พลางร้องไห้เสียดังอาจารย์อาจารย์ พระเทพศาสตราธิสะจิงเฉิงก็เท่ากับพลาดคุณสมบัติของการไต่เต้าสู่จุดสูงสุดของโลกบำเพ็ญเพียร นี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนรู้ดีพลังอาคมของมนุษย์มีขีดจำกัดหากไม่มีเทพศาสตราช่วยเหลือต่อให้ฝืนเพียงใดก็เป็นเพียงกายหยาบเท่านั้น ประมุขน้อยในสำนักของโลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงเหล่านั้นมากน้อยก็ล้วนมีเทพศาสตราที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษแม้จะไม่สอดคล้องกับพลังวิญญาณในร่างตนแต่ก็มีพลังแข็งแกร่งที่ไม่อาจดูแคลนมีเพียงเซี่ยเหมิงเนื่องจากพี่น้องของเซี่ยจ้งยงก่อตั้งตระกูลด้วยมือเปล่าไม่เคยได้อาวุธจากศาสตร์จินเฉิง ด้วยเหตุนี้ขณะเขาตัดสินใจใช้กระบี่บรรพชนยอมตายไปพร้อมกับใจซินหลีก็เท่ากับเขาตัดสินใจละทิ้งความสูงส่งเหนือผู้คนและจิตใจฮึกเหิมในอดีตของตนลงชูวันหนิงไม่ถามอะไรทั้งไม่เอ่ยอะไรมากความอีกเขาเอาโอบกอดเซี่ยเหมิงที่เป็นเสียงร้องไห้ไว้ในอ้อมอก พลางลูบศีรษะอีกฝ่ายเซี่ยเหมิงถูกตามใจตั้งแต่เด็กไม่เคยได้รับความไม่เป็นธรรมใดๆด้วยเหตุนี้ตั้งแต่จำความได้จึงไม่เคยร้องไห้มาก่อนมีแต่โอ้อวดบารมียโสโอหังทั้งวันแต่ว่าเวลานี้น้ำตานองใบหน้าอ่อนเยาว์ของเขาแต่ละถ้อยแต่ละคำร้าวราน ราวกับถูกลิขิตให้ไม่มีวันได้ครอบครองเทพศาสตรา ราวกับความฝันของวีรบุรุษที่เขาเคยคิดว่าความมาได้ง่ายดายล้วนแหลกสลายไปหมดสิ้นแล้วเซี่ยเหมิงซูหวันหนิงกอดศิษย์ในอ้อมอกพลางปลอบใจเขาเสื้อคลุมขาวและผมยาวดำขลับของชูหวันหนิงพริ้วสะบัดท่ามกลางคลื่นน้ำใต้ทะเลสาบ ชั่วขณะนั้นโมรานเห็นทันเพียงแพรขนเรียวแพรขนตาเรียวของเขาหลุบลงปิดบังประกายตาอ่อนโยนจากนั้นคลื่นน้ำถาโถมแรงขึ้นชายเสื้อกับผมยาวสะบัดยุ่งเหยิงท่ามกลางความหม่นสลัวจึงเห็นใบหน้าด้านข้างของชูหวันหนิงไม่ชัดอีกได้ยินเพียงเขากล่าวว่าไม่ต้องร้องแล้วเจ้ายอดเยี่ยมมากแล้วน้ำเสียงไม่นับว่าอ่อนโยนแต่เมื่อออกจากปากของชูหวันหนิงก็ถือว่าเป็นถ้อยคำที่อ่อนโยนที่สุดบนเส้นทางลับทั้งสี่ต่างมีเรื่องราวในใจไม่มีผู้ใดพูดอะไรอีกโมรานพิงผนังเย็นเยียบมองชูหวันหนิงกอดเซี่ยเหมิงพรางลูบไหล่ลูบหลังอีกฝ่ายในใจพลันไม่สบอารมณ์การเดินทางสู่สระจิงเฉิงขามาเสื้อผ้าอาภรณ์สะอาดตาอาชาพ่วงพีขากราบโศกกำสดเหมือนจงยงเซี่ยเหมิงเป็นบุตรรักของสวรรค์มาตลอดสิบห้าปีเปี่ยมสง่าราศีฮึกเหิมอาจหาญแต่แล้ววันหนึ่งหอแดงก็พังทลายจากนี้ไปก็ต้องใช้ชีวิตอันยาวนานลืมเลือนความฮึกเหิมห้าวหาญทะนงตนสิบห้าปีนี้ กรรมสดของจ้งเหยิงตัวละครในบทประพันธ์กรรมสดของจ้งเหยิงของหวังอ่านสือนักเขียนในยุคราชวงศ์ซ่งเหนือฟางจ้งเหยิงเป็นผู้มีพรสวรรค์ด้านกรกวีตั้งแต่เด็กแต่บิดาไม่ให้เขาเล่าเรียนใช้เขาเป็นเครื่องมือหาเงินเมื่อฟางจงหยงเติบใหญ่จนเพียงคนธรรมดาสามัญเทียบได้กับผู้มีพรสวรรค์ที่ขาดการสนับสนุน หอแดงพังทลายหมายถึงตำหนักอันสวยหรูเปรียบเหมือนสิ่งที่เจิดจรัสพังทลายลงมา ขณะนี้ออกจากกลางเทพศาสตราทุกคนเห็นใจสิ้นหลิวล้มลงในน้ำช้าๆเหมือนยักษ์บรรพกาลอ่อนล้าสิ้นแรงเหมือนความตายของควาฟู ควาฟูทั้งยังเหมือนตะวันดับสลายเจียวหลงเหลืออยู่ในที่นั่นตกใจหนีกระเจิดกระเจิงรอบด้าน คือยักษ์ผู้วิ่งไล่ตามดวงอาทิตย์ระหว่างทางกระหายน้ำอย่างรุนแรงจึงดื่มน้ำแม่น้ำจนแห้งเหือดไปหลายแห่งแต่ก็ยังไม่อาจดับกระหายสุดท้ายมุ่งหน้าไปยังทะเลสาบกว้างใหญ่ไพศาลอยู่ไกลโพ้นอีกแห่งหนึ่งแต่ว่าไปไม่ทันล้มลงสิ้นใจตายก่อนไม้เท้าในมือเขาตกลงพื้นกลายเป็นป่าท้อกว้างไกลนับพันลี้ต่อมาสำนวนควาฟูไร่ตามตะวันถูกนำมาใช้ทั้งในแง่บวกในแง่ลบในแง่บวกหมายถึงผู้มีปณิธานแรงกล้าในแง่ลบก็คือผู้ที่ไม่รู้จักประมาณตน โมรานตะโกนไม่ได้ออกไปไม่ได้ระหว่างนั้นเองหางกำยำหือมาเจียวหลงก็ฟาดลงมาโมรานหลบหลีกไปได้อย่างหวุดหวิดยามนี้พรานปรากฏมังกรดำพุ่งเข้ามาร่างของมันใหญ่โตกว่าเจียวหลงตัวอื่นๆเกล็ดดำเมื่อมไหลเวียนด้วยประกายสีทองโมรานร้องในความตกใจหวังเย่เหรอหวังเย่กูคำรามยาวเดิมเขาเป็นมังกรบ้ายามนี้จู่ๆกลับเอ่ยปากออกเสียงได้ก้องกังวานดังระฆังตะโกนเสียงต่ำก็หลังเข้าไว้ใจสิ้นหลิวล้มแล้วสะจินเฉิงกำลังจะพินาศเร็วก้าวข้าจะพาพวกท่านหนีออกไป ไม่มีทางเลือกอื่นอีกพวกเขาเองก็ไม่มัวสนใจว่าหวังเย่เป็นศัตรูหรือสหายพากันทำตามคำบอกหวังเย่นำทั้งสี่คนแหวกฝ่าคลื่นน้ำโหมกระหน่ำไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางหมื่นมังกรขนองน้ำ เกาะให้แน่นสิ้นคำมังกรเท่ากับแยกน้ำพุ่งขึ้นสู่อากาศทันทีพวกโมรานรู้สึกเพียงกระแสน้ำบ้าคลั่งปะทะใบหน้าดุจหมื่นอาชาพันขุนพลห่อตะบึงเหยียบย่ำเลือดเนื้อกองกระดูกพวกเขาไม่อาจลืมตาไม่อาจสูดอากาศหายใจสองมือก่อนหลังมังกรแน่นเรี่ยวแรงทั้งหมดเพื่อไม่ให้ถูกเหวี่ยงตกลงไปในทะเลสาบ ในที่สุดเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งพวกเขาก็ขี่มังกรทะลุเมฆลอยอยู่เหนือสระจินเฉิงแล้วบนยอดเขาฉีอิงยอดเขาอรุณฉายละอองน้ำพุ่งกระจายระเหยเป็นประกายแสงนับหมื่นโปรยปลายลงมาจากเกล็ดมังกรที่เหมือนคันช่องขนาดยักษ์ชั่วขณะนั้นพยับหมอกมืดขรึมแปรสภาพเป็นสายรุ้งหวังเย่แหงนหน้าร้องคำรามกึกก้องแปดทิศเปลี่ยนสี โมรานได้ยินเสียงร้องอย่างตื่นเต้นของเสี่ยเหมิงดังมาจากด้านหลังท่ามกลางสายลมกระโชกแรงถึงอย่างไรก็ยังเยาว์วัยจะลืมความกลัดกลุ้มเศร้าใจว่าเรื่องอื่นไปชั่วขณะที่อย่างง่ายดายสวรรค์ข้ากำลังบินขี่มังกรบิน หวังเย่โฉบชวัดเฉวียนเหนือยอดเขาอรุณฉายหลายรอบก่อนจะค่อยหดร่างเล็กลง โน้มตัวร่อนลงช้าๆเมื่อหยุดนิ่งลงที่ข้างสระจิงเฉิงร่างกายหดเล็กลงเหลือมาถึงครึ่งของก่อนหน้านี้แล้วจึงมาถึงขั้นทับต้นไม้ใบหญ้าโดยรอบเขาขดตัวอยู่ที่เดิมรอพวกมู่หลานลงจากหลังเงียบๆ ทุกคนหันไปมองสระจิงเฉิงเห็นเพียงน้ำแข็งเยือกหมื่นจังละลายคลื่นยักษ์ก่อตัวสาดซัดสาดเศษน้ำแข็งยามนี้แสงอรุณเจิดจ้า ฉายฉานเบื้องบูรพาตะวันสาดส่องทอลำแสงบนสระจินเฉิงเกิดมาริ้วคลื่นระยิบระยับไปทั่วซือเม่ยพลันเอ่ยด้วยความตกใจดูเจียวหลงในสระนั้นสิ เจียวหลงที่แหวกว่ายม้วนตลบตามฟองคลื่นถาโถมเหล่านั้นค่อยๆไม่ไหวติงจากนั้นแต่ละตัวก็แหลกละเอียดแปรเป็นเถ้าถ่านหมากสีดำเม็ดแล้วเม็ดเล่าลอยขึ้นมาจากทะเลสาบรวมกันกลางอากาศโมรานพึมพำกลหมากเจินหลง เจียวหลงและสิ่งมีชีวิตต่างๆประจาไปจนถึงใจสิ้นหลิวในสระนี้ล้วนถูกสะกดด้วยอาคมกลหมากเจินหลงเหตุการณ์ในสระแห่งนี้ล้วนเป็นการสร้างสถานการณ์ของใครบางคนที่หลบอยู่ในที่ลับจู่ๆโมรานก็สั่นสะท้านขึ้นมาเขาตระหนักได้ว่าโลกหลังเกิดใหม่ผิดปกติมีเรื่องราวบางส่วนเกิดขึ้นล่วงหน้าโดยไร้สาเหตุชาติก่อนขณะเขาอายุสิบหกปีไม่มีผู้ใดสามารถสำแดงกลหมากจนหลงถึงขั้นนี้ได้เด็ดขาดโกเฉินตัวปลอมผู้นี้มีที่มาอย่างไรกันแน่เสี่ยเหมิงร้องว่าหวังเย่โมรานหันไปเห็นเพียงหวังเย่ทอดกายไม่ขยับเขยื้อนบนร่างเขากลับไม่มีหมากสีดำปรากฏว่าเขาอ่อนแรงอย่างเห็นได้ชัดดวงตารีปรือพวกท่านพวกท่านทำได้ดีให้สะจินเฉิงของโกเฉินจ้างเสินพินาศไปจะดีกว่ามิอาจมิอาจมิอาจตกในมือ ทุรชนเด็ดขาด สิ้นคำทั้งร่างเขาพลันเปล่งประกายสีทองหลังจากประกายสลายไปเขากลายเป็นร่างมนุษย์ที่มีรูปร่างค่อนข้างเล็กเป็นท่านหรือโมรานเสมิงร้องแทบจะพร้อมกันหวังเย่ที่อยู่เบื้องหน้าคือเจียวหลงชราผมขาวที่นำพวกเขาไปหาร่างวิญญาณที่กลางเทพสัตราหวังเย่เงยหน้าขึ้นในตาฉายแววละอายข้าเอง เสี่ยเหมิงเอ่ยด้วยความตกใจเหตุใดเหตุใดท่านต้องพาเราไปยังคลังเทพศาสตราท่านจะช่วยเราหรือทำร้ายเรากันแน่หากทำร้ายเราเหตุใดจึงต้องพาเราส่งขึ้นฝั่งหากช่วยเราเกิดเราทำลายด่านเคราะห์ของใจสิ้นหลิวไม่ได้เช่นนั้นจะไม่หวังเย่หลุบตาแหบเสียงพระขออภัย เพียงแต่สถานการณ์ในตอนนั้นมีแต่ต้องทำเช่นนี้การฝึกบำเพ็ญของโกเฉินตัวปลอมยังไม่เพียงพอล้วนต้องอาศัยพลังวิญญาณของใจซินหลิวใช้อาคมต้องห้ามมีเพียงทำลายใจซินหลิวอาคมของเขาจึงเสื่อมนอกจากข้าต้องพาพวกท่านไปลองดูแล้วก็ไม่มีวิธีอื่นชูหวันหนิงส่ายหน้าจากนั้นเดินเข้าไป วาดมือใช้คาถารักษาแผลให้เขาหวังเย่ถอนหายใจยาว ท่านนักพรตท่านมีเมตตาแต่ไม่จำเป็นแล้วข้าก็เป็นเช่นสรรพสิ่งในสระสิ้นสุดอายุขัยแล้วเดิมเพียงอาศัยปราณวิญญาณของใจสิ้นเหลียวประคองชีวิตในเมื่อเขาล้มลงแล้วข้าก็มีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานชูวานหนิงนิ่งอึ้งหวังเย่เอ่ยต่อว่าเป็นตายมีลำดับมิอาจฝืนได้เห็นฝันร้ายของสะจินเฉิงถูกทำลายก่อนตายข้าก็สมปรารถนาแล้วเพียงแต่เหตุสุดวิสัยในสะส่งผลถึงพวกท่านน่าละอายยิ่งนักชูวันหนิงกล่าวว่า ไม่เป็นไรท่านคงทราบว่าคนที่สวมรอยเป็นโกเฉินผู้นั้นเป็นใครกันแน่และมีจุดประสงค์ใดหวังเย่ตอบว่าข้าไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่จุดประสงค์ของเขาคงเพื่อรับพลังของใจซึ่งเหลียวมาฝึกสามอาคมต้องห้าม ชูวันหนิงครุ่นคิดพลางเอ่ยว่าพลังวิญญาณที่อาคมต้องห้ามต้องการน่าทึ่งยิ่งนักหากได้วิญญาณต้นไม้บรรพกาลช่วยเหลือก็ทุ่มทุ่นแรงไปได้มากทีเดียวถูกต้องแล้วคนผู้นั้นก็กล่าวเช่นนี้เขาบอกว่าร่างวิญญาณบรรพกาลมีพลังมหาศาลทว่าหายากยิ่งร่องรอยเพียงหนึ่งเดียวที่พบในนราก็คือใจสินเหลวความจริงเขาเพิ่งปรากฏตัวเมื่อไม่นานก่อนหน้าทว่านับตั้งแต่เขาควบคุมสหจินเฉิงก็อาศัยพลังของใจสินเหลียวฝึกสองอาคมต้องห้าม เกิดใหม่และกลหมากจนหลงใต้ทะเลสาบมาตลอดหวังเย่ทอดถอนใจแววตาว่างเปล่าซึมเศร้าอยู่บ้าง เมื่อรานใจกระตุกวูบดังคาดการเดินทางมาสะจินเฉิงต่างจากชาติก่อนโดยสิ้นเชิงเหตุสุดวิสัยเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นก่อนหน้าไม่นานเกิดความผิดพลาดที่ใดกันแน่จึงทำให้ทุกสิ่งพลิกผันไปจากวิถีเดิมความสามารถของเขาไม่เพียงพอยังไม่อาจควบคุมสิ่งมีชีวิตได้ดังนั้นจึงสังหารสิ่งมีชีวิตจำนวนมากในทะเลสาบทดลองควบคุมสิ่งไร้ชีวิตครั้งนี้เขาทำสำเร็จดังนั้นเวลาสั้นๆไม่กี่สิบวันเขาจึงสังหารสัตว์ผู้ทั้งหมดในทะเลสาบมาทำเป็นหมากเหลือไว้บางส่วนสำหรับการทดลองข้าคือหนึ่งในนั้น โมรานถามว่าฉะนั้นตอนที่ข้าขออาวุธแล้วท่านขึ้นมาบนผิวน้ำตอนนั้นท่านถูกโกเฉินตัวปลอมควบคุมหรือมิใช่หวังเย่หลับตาลงช้าๆเขาควบคุมผู้อื่นได้ควบคุมปีศาจจิ้งจอกได้ควบคุมใจซินหลิวได้ทว่ามิอาจควบคุมข้าข้าคือสัตว์พูดที่โกศลช่างเสินเป็นผู้สยบขนาดสร้างโลกหลายร้อยหมื่นปีก่อนตอนที่ข้ายินยอมช่างเสินควบคุมอาคมของเขาก็ผนึกลงบนเกร็ดย้อนของข้านับจากนั้นเป็นตายล้วนซื่อสัตย์ต่อผู้เป็นนายเช่นนั้นท่านเออไม่มีทางเลือกจำต้องเสแสร้งหวังเย่ถอนหายใจผู้บุกรุกผู้นั้นแม้ไม่มีวิธีควบคุมข้าแต่ขึงอย่างไรผนึกอาคมของช่างเสินก็ผ่านกาลเวลามานับร้อยหมื่นปี ประสิทธิผลไม่เท่าเศษเสี้ยวเมื่อแรกเริ่มบางส่วนในร่างกายข้ายังคงได้รับผลกระทบจากโกเฉินตัวปลอมตอนที่พวกท่านพบข้าที่ข้าเป็นใบ้เพราะเสียงของข้าถูกคนพวกนั้นควบคุมไม่ฟังคำสั่งตนเองอีกมีเพียงอาคมของเขาเสื่อมข้าจึงสามารถพูดได้อีกครั้งโมรานถามว่าโกเฉินตัวปลอมพวกนั้นรู้ไหมท่านเสแสร้งข้าคิดว่าเขาไม่รู้หวังเย่มองโมรานตามแผนของเขาวันนี้ข้าจะชิงแก่นวิญญาณของท่านมาต่อชีวิตให้ใจสินหลิว แต่เขาไม่คิดว่าข้าจะพาพวกท่านกลับไปยังคลังเทพศาสตราอีกครั้งเพื่อทำลายต้นเลี้ยวบรรพกาลเขาไม่ทันระวังข้าชูวันหนิงพรันเอ่ยไม่แน่ว่าเขาอาจจะไม่เคยระวังท่านบางทีใจคิดอาจคิดไว้แต่ไร้กำลังกระทำ แต่ไร้กำลังกระทำความหมายของท่านนักพจน์ก็คือ ชูวันหนิงกล่าวว่าข้ายังคงรู้สึกว่าผู้ที่สวมรอยเป็นโกเฉินช่างกงผู้นี้แปลกประหลาดนัก จบตอนครับขอบคุณครับ